กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาชมช่องน้องอาเนยพี่น้อง ตอนนี้เขาก็อยู่โต่งพี่น้องเลย มาเบิ่งเลยน้ำกำลังไหล โอ้พี่น้อง อยู่ปากโต่งเนาะนี่เนาะ โอ้ อยู่ในป่าในดอน นะพี่น้อง ห้างโต่งของเขาเนาะ โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้องเลยมาเบิ่งปลาพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอาต้นกล้าเพิ่นเลือกปลาพี่น้องเลย
ใช้ป่าป่ะ
คอยคิวเพิ่น
ใครเอาป่าไปจี้ป่ะ
นี่พี่น้อง
ใครเอาป่าไปจี้ก่อน ใครเป็นท่านดำครับ
ปลาซิวนี่ คนน่ะ
เบื้องป่าใครเบื้อง
เบิ่งปลาพี่น้อง อุ้ย โอ้พี่น้องปลาในกระสอบเลยพี่น้อง
แต่ป่าเป็นสอบผู้
<laughs> ทางโบเต็มคนน่ะ โอ้พี่น้องเลย มาเบิ่งตรงพี่น้องน้ำกำลังไหล โอ้ ยอดเลยพี่น้องเลย เผาตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะ จนแจ้งพี่น้อง แต่เบิดคืนพี่น้องเลย พี่น้อง จากบางปลาแล้วก็ทงให้ทงหน้ายังเขียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเลยพี่น้องมาเบิ่ง เฮาก็จะไปเอาถ่านมาย่างปลาพี่น้องเลย มานี่เนาะ มาปิ้งปลากินแหละพี่น้อง เอาถ่านอยู่เถียง อากาศยามเช้าๆ ทุ่งให้ทุ่งนา พี่น้องเอ้ย
ปิ้งป่าพี่น้องเอ้ย
ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยนี่ แหมก็แหมไฟก็ลุกบักลุกลุก
เต็มเลย เบิ้งกองไฟเจือนลงมาหมดเลย ซุกข้าวเดียวเนี่ยเรือหมดเลย ดำข้าวเดียว ปิ้งข้าวเดียวดำเลย
ไฟแห้งขนาดนั้น
บริพอนาทีเนี่ย
พี่น้อง
พับตาเธอเดียวเนี่ย
เป็นตากินเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> แป๊บเดียวเลยเนาะ
อย่าเปื้อ
เพื่อผูกแปลนผ้ามาสิดังไฟจนปลาสิสุก
ที่ปลาทานซุป
นั่นเลย
ทำไมมันเสียงไม่กัน ทำไมมันเสียง
พี่น้อง กองไฟกองห้าวเพียง <laughs> เมื่อคืนนี่น้ำท่วมไม่ได้บางกองไฟ โอ้พี่น้องป่า น้ำไหลพี่น้องเลย มีห่างโต่งเนาะ น้ำพี่น้อง ห่างโต่งเฮาเฮ็ด หมกมาตั้งแต่ตีสองยังบ่ได้กลับ
น้องแก้มบุ๋มก็มา
ใช่ไหนเลขคืนเลขไพ่นี่นะก็คือบ่มี
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นได้ยังมาให้แม่ใหญ่จื้น
ได้ปลาเค็ง
ป้าแม่น้องแก้มบุ๋มบ่นี่นะ
แม่น
ป้า
ปลาของพ่ออาเนยนำ
ปลาเค็งเลยเป็นโลพี่น้องเอ้ยปลาเค็งนี่แซ่บปิ้งนี่มันมัน
ใส่ลายแต่บ่ลอย
ได้เติบ
ซ่ามึงดูแล้วอัน
บ่ได้เฮ็ดปลาแดกบ่ลูกเอ้ยบ่ปลาซิวบ่ได้บ่
อื ม แม่นนะปลาแดกเฮ็ดกินกลุ่มละลายเติม
ปลาซิวปลาขอได้อยู่
สบายดีพี่น้องมาแลกนำกันเด้อพี่น้อง น้องคำเห็ดปลาแดก
อืม
ไปแม่แม่ลงไปหาล้างให้นะลูกเอ้ย
พี่น้องเอ้ย แม่อาเนยว่าสิล้างยังบ่ได้ล้างเลย
เออสิล้างให้ดอกให้นะ
ล้างแล้วเอาขึ้นมาเทิงพี่แหละ
ใช้ปลาซิวตัวเลือกแล้วนะไว้ใส่น่ะ
เห็ดแล้ว
เฮ็ดใส่ใส่น่ะ
ใส่กระปุก
ปั้นกันบ่แกนี่กับลุงโดน
บ่เราบ่ได้เอาปลาซิว
อืม
ถ้าเอาแต่ปลาดุกปลาขอ
ปลาดุกปลาคอ
ไม่ใช่เห็ดใส่ลอย
ปลาใหญ่น่ะปั้นกันแต่ปลากิน
ใช้ปลาใหญ่เพิ่นบ่ได้บ้องใดนี่นะ
ได้เอาลงกระถางนะ
ได้กับบ่หลาย
อืมน้ำอยากบกเลยโตงรู้หาว่ะ
อืม
รู้ทางหน้า
อืม
บ่ได้กระสอบประเต็งบ่
ถ้าบ่น้ำโยกไปสิเต็งเหรอ
โอ้ยเจ้าของจำบ่ได้
อืม
กิโลมันอยู่ยังเอาผลใหม่เสียเลย
เห็นยังก็เห็นบ่เป็นตาเอา
เขาเฮ็ดบ่เป็นบ่หรือจั่งใด
เป็นไอ้โลก็เฮ็ด้นำกันนะ
โอ ยมันก็เป็นแหละน้ำเป็นหวยเป็นหองไหลมาแต่ที่ลูกเอ้ย สะพายบางใหญ่มันก็ยังรู้สิป้าว่ายัง
อืมแม่น
ป้าว่ายังคงเท่านั้น กระจ้อยนั่น หวยเด้อเบิ่งมันบ่แม่นคือว่า
เป็น นอนเบิดคืนนี่คือนอนบ่อิ่มสำเริงสำเริง
อันนี้ปลาดุกพี่น้อง
เอาหนังไอ้บ่ได้นอนเบิดคืนงูเมื่อตลอดเลย
ปลาดุกนาอัน
ได้ได้แบงค์หนึ่งหาพันกี่นี่ล่ะกินเลยสำปิดที่
โอ้ยอันนี้บ่ต่อนะ
ยังบ่ได้ไปทางไหนนี่นะ
อืม
กินมักนาวจ้ำน้ำเหาะนี่คือเก่า
ขัวกินแม่ต่อแคลเซียม
แนวกำลังเหาะ
แคลเซียมหลาย
ว่าสิร่างไผ่ขัวแล้วมันบ่มีไผ่เดียวนี้
ล้างไหมเขียว
กะเพราบ่มี
บ่มันบ่เห็นกับไผ่เออพวกกับไผ่
อ้าว
เสียงดีกะดอกกับไผ่ก็ได้
มีแต่ปลาซิวไอ้สวยได้พอกินกินกินกับมัน
แม่จื้นว่าสินอนพักผ่อนคือบ่นอนน่ะเพิ่น
บ่บ่ได้มีขี้อยากหิวเลย
บ่
เพิ่นก็ปวดจะขึ้นมาเทิงพี่น้องเอ้ย
สมาขักแท้
มาซองเบิ่งก็สิลงไปเลยแหล้ว
บ่ได้มี
เออ
สงสัยมีแต่ปลาซิวเหลนลงเนาะ
บ่แม่นเราเราตรงอันในบ่อนอันจอพายน่ะนะ
บ่หาหน้า
โอ้อยู่หน้าอีก
โต้งเอาบ่ปลาน่ะพ่องโต้งกับไผน่ะ
อืม กระปูมีเห็ดกระปูมีค่ะปูมีเราบ่ได้พยายามดอก
โอ้
เราก็บ่ได้พยายามบ่
กระแบ่งให้เราหมดสะอาด
ให้หน้าเจ้าเองนะ
แม่นอืม
เราบ่ได้พยายามบ่
บ่แล้วนอนหากระตื่น
ได้ปลาแดกเป็นกระปุกกระปิกอยู่บ่
ได้
อืม
เลือกแล้วจังได้มา
อืม
ไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่
หอยหน้าบ่
ได้บ่หน่อไม้น่ะ
มากเลย
ได้เด้ในเตียงหั่นดิ
ป้าหน่อไม้ได้บักหลายหนึ่ง
ไม้มาแกง
ขมุกขมกอยู่
อืม
เพนพญายจอยว่าต้มทามาให้มันทัน
บ่ โอ
ไปเห็นกันอ้ยู่ในสายร้อย
หาพ่อกันอยู่ไส
คำเตย
อยู่คำเตย
อ๋อเห็นกัน
ต้มเห็นได้ได้แกงบ่
แกง พญายว่าแกง
มักแท้ๆแกงหน่อไม้นะ
เป็นไงจอยนะมักคันเฮ็ดนั่นบ่ให้เอาใส่ปากกะยาเพิ่นเฮ็ดปวกนะ
พ่อใหญ่
อืม
เพิ่นบ่มัก
บ่ได้กินจีนกินไข่ดอกมักแต่แกงหน่อไม้
ยังบ่มีเลือดมียาง
แม่นเป็นได้เพิ่นมักเนาะว่า
พญายจอยสุดใจแล้ว
อาจารย์เพิ่นจะมาปลูกไว้บ่แถวนา
อืม
<laughs>
ปลาซิว
อันนี้ห้ามจะแม่ปลาแดก
พ่อนะคำเตยนี่บ่
ทางมันเปื้อนคือว่านะ
อืม ห่วยห่วยห่วยแม่โตสมาซิวเต็งเธอเฮ้ยว่ะ
บ้าแม่ต่อลายลิแม่
โอ้ยตื่นเด้เป็นโสดชิวไผเดี๋ยวนี้
ซิวเฮานี่
คิดว่าต่อออกแต่นี่สันดอกตกใจเด้
<laughs>
โอ้ยฮะหมูหมูซื่นนี่
คือคึมๆไปเลย
หมูซื่นให้บ่หรือไผ
มื้อแรงย่านตกอีกอยู่พลนี่เนาะ
ไผบ่อยู่เฮือนให้ได้
โต
แม่จืดก็หาก็ขึ้นมาเฮือนไผ่นี่แล้ว
มื้อเฮ็ดผู้เดียวฮะ
เพิ่นหาก็ขึ้นมา
หาก็ขึ้นมาได้
ได้ก็อย่ากินดู
มาส่องเบิ่งอยากมา
เพิ่นปวดเพราะเพิ่นเคยเลือกผสมปลาซิวผสมปลาแดก
ลงไปอันนั้นอีกแหละลงไปนอนอีกแหละ
เพิ่น
ไปไปไปนอนไป
นางเฮิงได้อยู่แม่นางเฮิงบ่เจ็บบ่
เพิ่นเคยเฮ็ดแล้วเพิ่นปวดเด้
นางหึงแล้วก็เมื่อย
นะครับมันเมื่อยแล้วไปทำงาน
ปวดจะขึ้นมา ให้ขึ้นมาเบิ่งนำเขาว่าซั่นซะ
แม่น
ลูกเต้าได้หยังก็อยากเบิ่ง
เฮ็ดแล้วแล้ว
เฮ็ดจะใส่เป็นนัวนะมัน
แต่ ไม่หนึ่งหนึ่งนะ
อืม
อันนี้เกลือกำห้ำมันพอบ่
น้ำตาล
มันก็แซ่บแหล้ว
เป็นไร
ใส่น้ำตาลลงจังเลย
ปลาแดก
คันปลาแดกสองถ้วย
จังว่าหอม
นะห้ำนะอันห้ำนะให้ใส่ครึ่งถ้วยเกลือนะให้ใส่ครึ่งถ้วย
ถ้าปลาถ้าปลาสองถ้วยนะ
เออ
อืม
ห้ามครึ่งถ้วยเกลือครึ่งถ้วย
เออคันปลาแดกสามถ้วยละ
เขากล้าเป็นอยู่นะคะ
ตอนแล้วบ่
ห้องปลาสายนะเว้ย
แม่ใหญ่กินหมากหมากโม
ว่า
เอ้าหมักโม่มาดู
เอาโมงมาได้เฮ้ย
เรากินบ่ได้
นุ่งเสื้อตัวเก่าอีกแล้วเสื้อน่ะอาบน้ำมา
อ้าวตัวใดไผสิหุ่ง
อ้าวบ่ฮู้พอนุ่งให้
อ่ะพี่มามาเลือก
สีแดงอะเด้
มันก็หนีบตายตัวเห็ดอะไร
ปลาพี่มา เสือมาเลือกปลาพี่มา
โอ้ยบางอาม
บ่เอาออกนะเสือ
ตานะแม่ตาไปเลยนะ
กบนะ
อ้าวบัก
พ่อนุ่งเสื้อตัวเก่าให้อีกแล
สบายดีปะลุง
้ว
แกงกับคิว
อย่านำมาเด้อ
เอ้ ย
ว่าบ่คิวไหนจนเซ่
ยังยังสิขาตาล่ะดำๆทางนี้ เบิ่งลูก
เห็นเมื่อนำบ่
พอก็ไหลบ่จากเต้าแดง
เสือเนยเสือตะละเลือนนะเสืออุ้ย
ไม่ใส่
อุ้ยอี
ประขอบไหมเธอ
ประกอบมามาแล้วแต่ประกอบไปค้างไว้
เพิ่นหายมาจากอุมานี่
ประขอบขออีเนยบ้าสนะ
ประกอบไว้นั่น
บ่
เอาแต่ไปทิ้งมา
เบิ่งทางหลัง
โอ้ยเป็นทางนั่งฮะบ่ได้ขห่มตัวนี้แล้ว
ก็มัน
จบไปนอนน่ะเดี๋ยวคนเทลงมา
ป้าโธ่ อีแม่แม่มันยังอยู่เด้อเจ้าสิมาจับเด้อนี่
สิบเอ็ดโมง
ผู้
โอ้ยังอยู่เนาะ
สิบสองโมงฝนตก
อือ
ก็นั่นนอนตอนบ่ถึกได้จนน้ำห้วยพุ่นเลย
โอ
ถามพ่อใหญ่อาเนยว่าได้บ่ปลา
้ น้ำหัวปลาแดกกับแกงเขาว่าบ่ได้ไปเก็บจิหล่อบ่เขาจะเว้า
น้ำห้วยบัดมันน้ำห้วยพะมันหัวลูกเอ้ยซุ่มเด้อ
มันหัวล้มคาเลยนะบางน้ำ
โอ้ยเอาก็ใส่กระสอบนะ
ถ้ามาห้วยมันก็ยังถึกอยู่ปลามัน
ท่านหัว แม่ ท่านหัวป้ามันก็หมดป้าแต่ว่า
ก็หมดแล้ว
กำหนดแล้วปลาดุก
หมดก็คือบ่พากัน
บวม
คือบ่ทม
หมดเอาใบไม้หยัดเอาหยังหยัด
โว้ วน้ำไปปะนะกว่า
เอาลายปะนี่บ่เดียวนี่นะ
มันแตกข้อนู้นพุ่น
พวกเราบ่ได้ฮู้เมื่อว่าพ้นแห้งพ้นข่อยจะเกี่ยวเว้ย
เอาเจ้าบ่พยายามอีกบ่ซะเดี๋ยวนี้
อ้า
บ่มันห้วยแล้วพอนั่นน่ะสิ
หิว
อ่
แปลงมัน
ห้วยแล้วก็ถึกอีดอก
าเห็นปล่อยกิ๊กเอาปลามาอ้าวฝนตกแห้งบ่นี่วะ
อืมนอนบ่หัวเลย
พอแกมบุมบ่
อืม
พอแกมบุมลงไปเอาปลา
ฮู้เมื่อเลยแก่ปลาสะรจักมือ
เอาปลามาเซอร์ไพรส์เมีย
โอ
แก่ปลามาเซอร์ไพรส์เมีย
้แก่ป้ามาอีก
แต่สาวๆเลย
กูออกมากูลังไปหาหน่อไม้เจอกันอยู่เกิงทางเลยว่าเอาปลาซิวใส่ตู้เย็นไว้เด้อเพราะว่าไปใส่ฮอตซองแข็งกู
โบ้
เห็นว่าพ่อเมีย
ย
แล้วก็ค้างปลาปูอัดอีกถ้าแม่นปลาขอเต้นไปนะพอแห้ง
อืม
ถึงไปกันอยู่แถวเฮือนนั่นน่ะ
อืม
กบบ่มีนะเขาจับเบิด
แล้วนั้นดอกเอิญก็จะได้หลายเนาะ
แต่เก้าบ่ได้แห้งก็ได้
ได้ฮะแล้ว
อืม
จำเข้าสุดท้ายเลย
ยาเนยก็จะว่าได้ไปจัง
เขาจนหาบบ่ได้ดอกงานเนยเฮ็ดเอาเจาะ
ยายเนยนั่นถามแล้วว่าบ่ได้
บ่ได้
เฮ็ดบ่เป็น
ได้กับบ่หลายว่าซั่น
โต่งเคยเฮ็ดสองทางไปอัดในทางเดียวน้ำมันล้นที่
มาป้าไม้ไปแม่สิปาด
โอ้ย
เออ
อู้ไก่เจาะบ่อยาก
แต่เวลาคนเฒ่ามันสิอึดบ่ปลา
นั่นเด้อลูกหมาก
น้ำพาย
หาบไป
นะเด้อ
มันก็บ่ได้ลง
หมากนั่นเด้อหมากตัวมันบาดนะเด้อ
อืม
เฮ็ดบ่ถึกสูตรก็บ่ได้กิน
ผู้ผู้หมากน้อยนะ
ก็เพราะแต่ปลาแดกเราบ่ได้กินพอดีบ่
เอามาเอามาแม่สิปาดให้
อืมเราก็ได้หั้นแล้ว
อืมเอามาลูก
ตามพ่อได้กินนี่นะ
เออมันบ่หลายหั่นติคือตะกี้
อืม อืม
ถามมื้อเช้านี่นะถามบางสิมานี่
เราเฮ็ดผักได้รุ่นเราเฒ่าเราเผาอยู่เมื่อคืนได้
อืมอืม
อืม
น้ำนี่แล้วบ่ให้มันล้นเลยได้
แต่เก่านะ
อืม
อืม อันนี้น้ำไปสุดที่มันเสียงสิได้
โอ้ โอ้
แต่แต่ไม่สิถึกแล้ว
เลือกปูเลือกปลาเฮ็ดปลาแดกพี่น้อง ยามตะกี้สมอแต่ยังน้อยน่ะเนาะบ่ให้เว้าเนาะ
จ้างจ้องใหญ่หลีกันจัง
เฮาแล่น เฮาแล่นพยายามตรงจนเลื่อนตั้งแต่ก้นกระตารู้ <laughs> เนาะแม่มีแต่อันปู้ยเฮ็ดตรงของบ่มีผู้ชายมีแต่ผู้หญิงพากันเฮ็ด
มี ย่างไปกับพ่อใหญ่จ่อยเนาะไต่ไผ่หินหินหินแล้วก็มีคนย่างก่อนงุ้ยงุ้ยหัวพ่อใหญ่จ่อยว่าทันใจตำไปเลย
อิ๊วอีหลี ตามอีหลีได้ไหมเอ้ย
ตำ ตำไปเลยเจ้าเฮากับคัดพ้นตกแล้วกินง้อกินง้อ
บ่ เออ
พอยายจ้อยน่ะบ่ปลุกไผปลุกแต่แม่น้องแก้มบุ๋มนี่
ไวนะ
ลุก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 
เออ
ไปแล้วไปแล้วก็เอาขัดจ่องนอนหัวผักหัวแฟดไม่แป้นเดียว
พอมัน มันจะคืน มันสั่นโพดอันนั้นมัน
ถ้าอย่างเหือ
งามัน
เออ
บ่พอคืบลงไปมันก็
ผู้
ผู้มันบอมันโย่ขึ้น มันฟิ งามันกับแล้วมันเป็นว่าผุน
มันเงินทำไร
นี่นะบ่พอได้บ่ได้ทดสอบ บ่ลงไปแล้วมันเขี่ยอันแล้วมันหลุดแรงขึ้นนี่ป่า
เป็นยังจะบอกเอายับยิบใหม่ลูกเอ้ย
โอ้ที่ก็มันได้กว่านี้ป่า
อื
เห็นเสื้อมัน
ม
ตรงเก่านั่น
อืม
มันบ่ได้ก้นตรงเก่าห่างให้กับกระบุง
บ่ได้พอใหญ่เอามา
พอเนย
เออจะได้มันยิบต่อ
พ่อใหญ่ว่าพายเฮาก็ล้นได้ปลาเลี้ยงไปเบิดประจัก
เออเห็นถึกอยู่สี่โต
แน่
กะยาและตรงก็เห็ด
หวยหลายสามโตปิ้งอยู่แล้วถึกสามโตนั่น บ่ไปนะป่าทำหนึ่งป่า
โอ้ยน้ำลาย
เบิ่งน่ะเด้อ
น้ำเก่ามันอยู่เด้
ล้นลงห้วยพ่อใหญ่ว่า
มันบ่ไป ถึกอยู่สามโตแล้วปิ้งกินปลาตะเพียน
อื
เธอก็บ่เห็น
ม
จำปาน้ำน้ำเก่ามันอยู่
เบิ่งดูนะหันคันบ่มีนะหันแล้วมันยังขาบมา
บ่มันอยู่ทางนี้พวกเขา
นั่นนั่นนะบอลเล็กนั่นนะบอลเล็กบอลมาไข่นะกูเห็นอยู่เช้านี่ไข่หนึ่งนะหัน
ไม่ใช่ ว่าเขาสิมาอยู่เฮือน
ไข่เป็ดปลาสนีพี่น้องอุ้ยโคโลอยู่นี่ ไข่ตัวที่ ป้าแม่สมบูรณ์ได้หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้หลายเนาะ เป็นทงยางเลย อานางลือ อาดูแหละเฮ้
เร็ว เร็ว
ยยิ้มไปจะสั่งแท
สบายดีป้าลุง้ สบายดีป้าลุง
เอ้ยมีแต่ตามาก่อนเลย
กับพ่อน้องเสือคือเก่าเด้อ
ตาม
กับพ่อน้องเสือคือเก่าเด้อ
ตาโลกคือพ่อเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ปะลุง
อืม
โดยเลิกเดยเดยเดย จะเว้าหยัง
บอกอย่างให้บอก
เบอร์
ตามไปโหลเนาะล่ะ
สบายดีปะลุงบ
ไม่ให้ อื่ม อืมทำได้กันไรยัง
มีแต่ห้อยกัดเมื่อคืนนอนจนว่าสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มจะได้นอนห้าทุ่ม มีแต่ห้อยกัดน้ำแคนน้ำนี่น้ำขา
มันเด็กแถวหลุม เขายังอีก
แต่ห้อยกัดคนที่กัดก็คือ สาวคำ นาคำก็นานาดมากัดเสียน่ะนะลูก
เรา
เห็นบักหลานั่นมากัดเนาะบักหลาก็เจ็บคือกันได้บัดนี้ เนาะ เออเออ เจ้า ตาสั่งเด้
เนยเหรอ
เอาไปดาทางเด้ ตื่นนอนก็บ่ได้ให้แม่ข้าแต่มาเลือกปลาสอกปลาซิวน้ำเขามาเช้านี่ก็เอื้อยเป็นคนเอา อาเนยเป็นคนเอาน้อง
บ่ เอาไปชิวบ่อีแม่
แต่ว่าอาเนยไปไสแม่ก็ย่างหาอาเนยว่าอาเนยไปไส
เอาไปชิวบ่อีแม่เอ้ย
ไปเบิ่งเพราะว่าอยู่อยู่กับน้องอยู่บ่นอนพู้
แม่เจียวเอ้ย ไปเรียกไปชิวบ่
นอนเผาน้องได้บ่ได้เฮ็ดหยังได้บ่ได้ตีบ่ได้หยังบ่ได้ แม่บ่เห็นแม่ก็เข้าไปเอ้ยเสือเอ้ยแม่ว่าตื่นอาเนยนอนอยู่เทิงพู้ นอนเผาน้อง
บ่
เอ
อะไรนอนบ่พ่อเอ้ยพ่อน้องบ่ลูกนะ
อบ่จักความพี่น้องเอ้ย แม่เฮ็ดเวียกยามมื้อเช้านี่อยู่พี่มาเลือกปลาเลือกหยังซอย
อืม
ให้แม่ใหญ่จื้นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เออ
เพิ่นไปเผาน้อง
อมแต่มือฮะ
เนาะ
อมมือบ่ล่ะ
ตื่นมาถามมาพ่อเฮาเด้ แม่ว่าพ่อไปยังกบ เพิ่นไปกะเผาน้องนะ น้องก็นอนเล่นกับเอื้อยเอื้ออากอากอากอยู่เสียงน่ะ ขาบทีบเลย เนอะ อ่ะนังนังนังอะไรพี่น้องคลิปนี้ก็อัปเดตให้เบิ่งให้ส้มเพียงเท่านี้เด้อผักเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดี สบายดีเด้อปลาลุงเด้อวันนี้ <laughs> ว้าแต่ อยากเว้าเลยเบ้อ อยากนั่งละเบ้อ อ่ะคนกี่ดื้อนั่น เฮ้ย แม่สิพาเฮ็ดปวกเด้อพอเนยเอาลูกเด้อ สิไปเบิ่งเฮ็ดปวกเมื่อวานก็เห็นนั่นก็เอานั่นยังจูมอยู่สิข้ามไปเบิ่ง
มันก็บ่ยอมมันนอนรถมันบ่นอนบ่ต้องไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนจังสิไปเนาะลูกเนาะปลานอนเด้อเฮิงๆเด้อลูกเด้อ แม่พาเฮ็ดปวกมาต้มเข้าตู้ไว้กันเด้อ เด้อลูกเด้อ เด้อ อะดึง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 อะไรเด้อบ่ลุงสบายดีเด้อไปแล้ว บ๊ายบาย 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 <laughs>
อมมือ